สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC วัสุขูสุขคนเด้อมันเด็มาอยู่กับช่องเบาหน่อยเมืองเล่าคือเก่าพี่น้องไปไปใช้ไปใช้สบายดีพี่น้องฟังไทยหรือว่าฝั่งเราบอนสานนะพีอง ม in right ืัอนี้กะบบอลหน่อยกะบสีเม็ดคลิปกินหมากันนะพี่น้องมาข้ามหน่อยเนาะเป็นฤดูมันออกตามฤดูนะเพียงเนาะปีนึองนี่แต่หนึ่งนะเพียงเนาะมืัอนี้กะบซีมาเก็บคิดคิปกินมาข้ามหน่อยพี่น้องมันมีเอกเนาะกินกับร้านกับเลยนะพี่น้องอันนี้กับรรยากาศพี่น้องมาข้ามโยงเฮียนพี่น้องอันนี้คือโยงเฮียนบ้านบอหน่อยเนาะอันนี้เขาเห็ดใหม่พี่น้องบอลหน่อยกับหูดอกอันนี้เขาเห็ดไม่เฮียนใหม่อันนี้เขาโยงเฮียนเก่าพี่น้องเหมืเนกับเปิดขับไปโยงเฮียนเก่าพี่น้อง ก็ขี้หัวก็ไล่พี่น้องนี่พี่น้องเฮียนเนาะเฮียนไปบมาหน่อยเฮียนเก่าพี่น้องบนบอมดยุ่งลยูะเจ้าบอดิชัยอะไรแหละพี่น้องเฮียนกะเจ้าข้าไปหมดแหละเดี๋ยวบัหน่อยสิว่บอกตอนบัหน่อยเขาเฮียนเลิกนึงจะบ่อดใดมาพี่น้องโอุ๊บเฮียนใหม่ทั้งเๆอยู่พี่น้องเฮียนใหม่ะเจ้าเห็ดสืหน้าทางอะไรออกไปกับทางเนาะเฮียนใหม่ พ <f poster ör> okay. ี not, me, choice, mm ่น้องเริ่มหนึ่งแดดปอหนึ่งพี่น้องมองบนหน่อยเขาเนาะเขาเงียนปอหนึ่งนานทีเข้าเซลออกเลยพี่น้องปอเนาะปอสองพี่น้องเลยเนาะมีห้องนุบานได้พี่น้องมีห้องปอปอสองเลยปอสามปอสี่ปอหามีหาห้องพอดีพี่น้องอันนี้ปอสามเนาะบนหน่อยตายขอหล่ออยู่ปอสี่พี่น้องเอ้ยปอสี่ตายขอหล่ออยู่ปอสี่ นีปอหาพี่น้องก่อนจะขึ้นไปหม้อนหนึ่งก็ต้องผ่านปอหาไปก่อนพี่น้องเองินเขาพี่น้องเอ,อ้เดี๋นี้ก็จะเก็บเงินนะพี่น้องสงั่งเงียนใหม่เรียบร้อยครับเพิงเพิ่งโวเงียนใหม่บรรยากาศพี่น้องแหลืองเองินะพี่น้องวันนี้เห็ดค้างกินพี่น้องเล่นได้หลายบ่าหา้องงานวอยใหญ่นะ เอาไปคามี่เนาะาำน่อยฮะเอาพอด้กินแล้วทไมพี่น้าะ,าะทำไมใครบ้านเนาเยี่ยงเนยฮะยังเฮอก็ทำประคามทีว่าอ่ไปละแต่แกสมัยเฮี้ยเนี่ย ต้นแล้วนี่ยโบพี่น้องตะกี้แป้นจะเป็นลุ้มเป็นบอว่าพี่น้องลินทั้น,นี้ตั้งแต่สมัยเฮียนมามืาอนีป้ป่ะเออทางนี้ห้องน้ำใหม่พี่น้องข็จะเอาสกูปแห่งน้ำนะสมัยก่อนบรรยากาศพี่นอ้องอยู่บ้านเนาะหงเยียนก็อยู่บ้านของโมหน่อยเลยบ้านนองไม่ว่าหงเยียนกันในพี่น้องเีอยวันหน่อยสิ ายมึงตัวกินมะขามตอนเห็ดเจียวนะเผื่เนาะเห็ดเจียวหวานกินมะขามก่อนพี่น้องมันเนี่ยอย่าเห็ดเจียวหวาน,นาม,มาใน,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 นีพี่น้องได้มนะขามมาแล้วนี่นี่พี่น้องเป็นย่ามระดูมันงนะพี่น้องมาเช็ดเจียวหวานพี่น้องใส่ยังก่อนหน่อยผมก็เห็ดบ่หน่อยกันข้าวบัวเทีงไปข้าวบัวเทีงไปอืมเนี่ยเจียวหวานพี่น้องนี่ ใส่ขวดลายพี่น้องก็ว่าจะงเซ่อันนี้ใส่หน่อยเซ็มหน่อยพี่น้องใส่ลายเซ็มลายโป่งนัวนี่นี่นี่โป่งนัวใส่ลงไปพี่น้องใส่หน่อยเซ็มหน่อยใส่ลายเซ็มลายเข่าอันนี้คือกัปลาร่าพี่น้องปลาเด็กพี่น้องปลาเด็กปลาล่าหนุ่ปลาเด็กหอมบุญของปลาเด็กจะขี้เซ็มบุษเส็มพี่น้องให้เจวหวานดอก ก็เสียงคนมาเลยครับอืมอ่าคนมาเลย่นองเห็นปะความมาเยใพนเด้อนีเอาตอนลงเส่น้นพี่นอ้องโกระเดีกพี่นอ้อง หอมเลยพี่น้องปลาแดกันน้ำลาบีบลงไปเจลวาน,นก็ห้องพี่นอ้องสีเพดบวันนี้เซลเบดบวกด้ไพี่น้องมาเนี่น่ไงบอสเยบอสใส่แล้วพี่น้องตาเจลวาน ขามขามน้อยมาพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีมาอีกแล้วพี่นอ้องแจวแล้วปรขามพี่น้องเน,นี่ยเจวกันแจวแจวประแดกพี่นอ้นะองสบายดีนะครับสบายดีกองสบายดีมาสิสบายดีสบายตัดผมสิไปตัดผมพี่น้องเด็กลูกน้องใหม่ร้านเนี่ยแล้วพี่น้องวพี่ตัดผมกันอยู่เดี๋จะเจาไปเขัาคิมเลยพี่น้องเนาะข้นขังแค่ไรลูกปลาหรืออย่างเนาะกิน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 เลย,ย,ยแซ่นนแบปะ นี่อกินอะแช่แม่มก้องอพิ่นมากินอมึงกินมันกนเด้อเสาหน่อยขอนี่ากินนมก่อพี่น้างเป็นอะไรกินนมลองก่อนพี่นกินๆด้ยเนี่ยไ่นี่กินเนี่ยเท่า

bông ừ phốm cây da ở phía ngoài phốm đèn phốm thơm làm tắt phốm ở phía lại vào hầm thịt này <laughs> bò thịt ลงคีบปตูตองเม,มื่อตรงวันกะเมืนน่อไห่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบนโต๊ะน้ำมาเพียงเนาะเนี่ยนะยังเติมนิดน้ำพี่น้องคิประบาดเจ็บบ่า

ทำยังไงแล้วโอ้ย่านนงออโอ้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 เรอคนเจ็บท้บองมันนะไปกินจงกินเห้ดตัวอันาานี้เมื่มกเนี่ย bữa này hôm nhau rồi đẹp nhau và cháy cho anh hào thân mà khỏi còn là Mình thích buồn được thích Mình Ah, hiểu rồi. Hmm. Ah. Không gì. nào? Tui. à Tui, tui, tui. Sẹp sẹp, pinh nọ. Ah, pinh nọ. Mày kinh cần nọ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ừ, ừ, không bỏ lỡ những video hấp dẫn mh đây cái mhm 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 Biết mhm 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 biết พ่นแกที่ตรงเลยพี่น้องแต่จะลืมฝากติดตามเลยกดแชร์กดสไลด์กดกระดิง่งแจ้งเตือนให้มาหน่อยเด้อพี่น้องเผื่อเป็นคนใหญ่ให้มาหมน,น่นอยเหตุการณ์ต่อไปน้องเพียงเนาะเป็นรายการฮับชมกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องมาหน่อยก็ขอมแต่วสวัสดีสบ,บายดีสุดท้ายไปแล้วบ่สุดท้ายไ <laughs> ป <laughs> พี่น้องเอาไว้ไปไ <laughs> ยบยพี่น้อง